ร้านเหล้าอ่ะสุสาน
เล่นกระดาษดนตรี
ด่านมืด
อ่ามันกดเฟซเลย ไอ้ตัวปืนตัวปืนเอ้ยไอ้ที่หย่อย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 มาเล็กหย่อยมาเล็ก
เอาเลี้ยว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 นี่
ใหญ่เลยไหมมาเล็ก เอ้ยใหญ่
เฮ้ยกูไปเปิดโทเทมก่อนดีกว่าเปิดบูนก่อน
ไอ้เปิดนี่วะเปิดกล่อง ฟันอยู่ตรง ทางขวาขวาแม่
กำลังเปิดบูนแบบชิวๆแบบชิวๆ
ปั่นปีปั่นปีปั่นปีกล้อง ขวาบูนมึงอ่ะขวาขวาแพงบูนอ่ะกูปั่นอยู่คนสองคน
กำลังไปกำลังไป จะเสร็จแล้วนี่
เดี๋ยวทำเสร็จเลยลองมา
เสร็จเลยเสร็จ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 แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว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 
เฮียจุติ จุติ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยไปดีกว่าไปดีกว่า ไล่กูไงประเด็นมันไล่กู
ทางเครื่อง กูจะกลับไปปั่น
กูกลับปั่นกูกลับมาปั่นกูกลับมาปั่นล็อกหลบกูล็อกหลบแบบดิจิตอล
กูวนกลับมาปั่น
โอ้ยคุย
เดี๋ยว
มันมาละ
เอา
แล้วระเบิดอีกทีไงประเด็นไอ้เหี้ยไอ้เปรตเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงระเบิดไม่หยุดเลย ดักหน้าเปล่า
หลบหลบกูไปหลบไปไม่ดักไม่ดักไม่ดัก
เอ้ย
ไม่งัดเลื่อยด้วยงัดละงัดละงัดละมันจ้องจะเล่นกูมันจ้องจะเล่นกู เฮีย เนี่ยเสาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ปั่นฟรีอ่ะไอ้เหี้ย
เสาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เสร็จเว้ยเชื่อกูว่ารอดเชื่อเชื่อกูเกมนี้รอดเว้ย
ก็ปั่นฟรีเลย โอ้โหล็อกเครื่องไอ้ส้นตีน กูเกลียดล็อกเครื่องสุดๆน่าจะตามไม่น่าจะเฝ้าหรอกกูว่าไม่เฝ้า คิดว่าน่าจะไม่เฝ้านี่ อุ้ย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  งานใหญ่ มึงวนไปทางว่าใหญ่ ใหญ่มึงวนไปทางใหญ่
ฮิวเร็วๆเพื่อน ฮิวเร็วๆเพื่อน
อย่าวนวันฟ้าเดี๋ยววันฟ้าวันฟ้าหลบเพื่อนหลบเพื่อน
ฮิวอยู่ไม่หลบไม่หลบไม่ไม่หลบไม่หลบแล้วนั้นไม่หลบ
มันกลับไปเครื่อง
เครื่องใคร
ต้องต้องเอาให้เสร็จว่ะ ที่เราปั่นตอนแรกเอาให้เสร็จ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนเฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปช่วยปั่น
มึงเราไม่หยุดเลย
กูไปช่วยปั่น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 ให้เสร็จกูช่วยปั่นให้เสร็จ
ต้นตีนเราไม่หยุดเลย ลุมปั่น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 
กูมาแล้ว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 
กูไม่ทันไม่น่าทันว่ะเฮียเดินมาแล้ว
กูมาแล้ว ทัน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 อย่ากดปล่อยมือนะเว้ย
เอาเสร็จไอ้ทันทันทัน
อย่ากดปล่อยมือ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 
ทัน เราเสร็จอะทัน ไม่เสร็จนาทีเลยไม่เสร็จเลย
อย่ากดปล่อยมือเสร็จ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 
ออกขวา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 สวยเพื่อนภาษาก็หลุด สวยเราไม่ต้องไม่ต้องบล็อกบล็อกตายนะถ้าบล็อกอะ
มันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตามเพื่อนตรงนี้ไปล่ะยังไง
บล็อกตายเอง ไม่ตามกูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปชม basement สักครู่ไม่เอาเดี๋ยวไม่ลงด้วย
มันได้แฟดมันได้แฟด กูเอาแฟดมาตอนนี้โคตรชิว
เฮ้ยเดี๋ยวกูปั่นด้านหลังนะ
กูปั่นกลางแบบ ข้างบ้านฟ้าเลยกลางแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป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 โอ้โหล้มอีกแล้ว
ไอ้คนล้มไกลสัตว์ล้มไกลสัตว์ ไม่ทัน
มาปะ ง่วน
ตรงๆนะเหมือนเป้าเลย กูฟังเสียงเหมือนเป้าแต่ก็ไม่เป้า
ไม่เฝ้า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 
ไปไกลอยู่ไปไกลอยู่
ไอ้ ไอ้หย่อยตัวนี้ดีไอ้หย่อยตัวนี้ดีไอ้หย่อยตัวนี้ทำเป็นเป็นเด็กดีหย่อยเด็กดีหย่อยเด็กดี
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับ
หย่อยเด็กดี ปั้นอยู่บนบ้านอ่ะกูปั้นอยู่บนบ้าน ยังเหงาเลย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
กูเห็นนะกูเห็นนะเล่นบ้านเล็กนะเล่นเล่นไปเลย
เอาหนึ่งพัน โอเค ตัวไม้นิดหน่อย
เจ็ดสิบเปอร์เจ็ดสิบเปอร์ตรงกูเจ็ดสิบเปอร์
ตัวไม้นิดหน่อยตัวไม้นิดหน่อย
ไอ้เพื่อนมาแล้วไวขึ้นเยอะ
ตัวไม้นิดหน่อย
เร็วๆเพื่อนเร็วๆเครื่องนี้แบบขอเร็วๆเลย
อยู่กูอยู่กู กูปรับมือเรียกแล้ว ยังไงยังไง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรล่ะ
เอาตีตียัดตียัดตียัด
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเปิดโทเทมนะ เล่นได้บนบ้านเล่นได้
บาเลงนะกูเล่นเดี๋ยวโดดบาเลงให้
เดี๋ยวกูเปิดเปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อน
กูถือจะโดนเรื่อย ไม่โดนเรื่อย ไม่น่าโดน ไหลไม่โดนไม่โดน อาจจะต้องเล่นบ้านฟ้าก่อน
เดี๋ยวกูกลับไปเปิดบูนเดี๋ยวกูกลับไปเปิดบูน
ไอ้โยโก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  เอาทิ้งไอ้เหี้ยทิ้ง ทิ้งกูเฉย ปั่นเลยปั่นเลย
หากูไงทิ้งมาเจอกูไงประเด็นอะ
อย่าโดนแรกก็พอแล้ว
ไม่งกไม้นะกูขอไม่งกไม้นะแต่ก็ของงกบ้านเล็กหน่อยแล้วกันเอ้ยกูเดินติดเนิน
ไม่จริงอย่าโดนแรก
what the fuck
ไอเลยบ้านเล็กอ่ะเดี๋ยวเครื่องเดียวนะไม่
เฮ้ยกูเล่นแบบมีโก้เอาเอามันมันไปหาเครื่องเสร็จไปหาเครื่องเสร็จไปหาเครื่องเสร็จ
เหี้ยเจอกูเหี้ย เอาไปหนึ่งพันใหญ่หนึ่งพันนะใหญ่
กูไปเปิดบูนรอกูไปเปิดบูนรอ
กูไม่กูไม่งกบ้านเล็กนะกูใช้เลยนะบ้านเล็ก ไม่อยากงก อุ้ยเหี้ยของไม่ตกก็ดีขนาดไหนนะกูเนี่ย
ทำไมกูได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้กูล่ะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู ล้มน่าจะล้มว่ะ
กูละอยู่ไหนไอสัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังกูเลยนี่ไงประเด็นเนี่ย
ล้มล้มล้ม เนี่ยล้มล้ม ดึงหลัง
เอ้ยเดี๋ยวกูรอช่วยเดี๋ยวกูรอช่วยเดี๋ยวกูรอช่วย
เฮ้ยชิวๆไปไม้หมดแล้วบ้านเล็กอะ ไปไม้อยู่ไกลเลย
ไปยังไปไหนแล้วไปทางไหนแล้วเอ้ยทืบเครื่องอยู่
อยู่ซ้ายมึงซ้ายมึงหลังอยู่หลัง ซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายขวาขวา ไม่เห็นจริงเหรอ
ไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้ยืนยืนมองหน้าเลยต้นตีน พับเลยพับเลยพับไม่พับอ่ะ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น ไม่ทันแล้วกูล้มละ
พับเลยพับเลย
กูเป
เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มว่ะ
กูเปไง กูเปไง
กลับมากลับมามันกลับมากลับมา
กูวิ่งฉีกกูวิ่งฉีกกูฉีกกูฉีกกูฉีก
ช่วยยากนะเนี่ยเฮียตรงๆช่วยยากนะเนี่ย มึง
เพื่อนน่าจะปั่นอยู่เพื่อนน่าจะปั่นอยู่ช่วยแม่งเลยสัตว์
ไม่มีใครปั่นไม่มีใครปั่นเราช่วยหมดเลยสามทิศเลยต้องกลัวสามทิศเลยนะ
กูรอให้กูรอให้กูรอให้
ช่วยเลยช่วยเลย
โอ้ยโอเคมันอยู่กับเพื่อน
โดนเรื่อยโดนเรื่อยชัวร์โดนเรื่อยชัวร์
จึ๊บ
รับประกันว่าโดนเรื่อย
กูปั่นดีกว่า
เย็ดแหมมโดนเรื่อยแต่กูไม่โดนอ่ะเพื่อนโดน
กูปั่นน่าจะเห็นกูน่าจะเห็นกูน่าจะเอากูต่อ
มันโดนเลย มึงบินมึงรอบสิลงไอ้แค่ลงรอบสิ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วประเด็นกูไม่อยู่แล้ว
มึงไม่หลับตัว
โอ้โหเข้าไปแม่งโดนฟันอีก
ไหนช่วยช่วยเพื่อนดิตั้น โอ้โหเสาใกล้มากเสาใกล้ที่เชี่ย โดนเรื่อยอยู่ดีเชื่อกูไหมโดนเรื่อยอยู่ดี
เออ
หิ้วแล้วก็ไปหิ้วไปก็ตายอยู่ดี อ่ะกูช่วยกูช่วยกูช่วยกูมากูมากูช่วยละ มันน่าจะตาม
แล้วกูมาทำไม ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้วไง แล้วตรงนั้น basement ด้วยไงประเด็นอะ
อืมทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยปั่นดีกว่าลงล่าง
เฮ้ย มาปั่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาปั่นตรงนี้
เดี๋ยวไม่เสร็จไอ้เหี้ยตรงไหนตรงไหน ไหนอะ
ไปไหนแล้วอะนี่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 ตรงนี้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 
ไม่เปิดเทมอ่ะ มีบอกว่าแถวเนี้ย
มีดิแต่หาไม่เจอ มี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 
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลโอ้ยล็อกเครื่องไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เปรตเอ้ย เนี่ยโทเทมอยู่นี่
กำลังมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาหากูแน่ไอ้เหี้ย มาหากู
ไหนอะ
เหมือนจะมาหากู มาหาใครวะน่ะ
เอ้าไอ้เล็กกูไม่เห็นมันมันไม่เห็นกู
แล้วเพื่อนโดนเรียบร้อยไอ้เหี้ย
กูไปช่วยมันกูไปช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน
กูมาแล้วกูมาแล้วกูจะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วกูมาไหมเนี่ย
มันลงทางไหนวะ ตั้นลงทางไหนวะตั้น
หลังซ้ายขวา ไอ้เหี้ยเพื่อนตายแน่นอน
ไม่ทัน กูเนี่ยไม่ทัน
เพื่อน โลตัสตายแน่นอน
ก็ตาย
เอ้ยมันกลับไปมันกลับไป basement มันกลับไป
ไม่กูว่าเพื่อนตาย
basement มันกลับไป basement
ไม่น่าทันหรอกกู ไม่น่าทัน
กู งั้นกูปั่นเครื่องนี้
โดนเรื่อยอยู่ดีเพื่อนแค่กูโดนเรื่อยอยู่ดี เรียบร้อย โดนเรื่อยอยู่ดี
จังหวะเหี้ยตอนช่วยแล้วแม่งโดน โดนฟันคอไอ้เหี้ย
แล้วก็ปี
กูปั่นอยู่ ขึ้นมาขึ้นมายัง
ไม่เปล่าไม่เปล่าไม่
อะไรนะ
เปล่าไม่เปล่า
เพื่อนอยู่ไหนอะดูดิ
ไม่อยู่ใกล้กู รอทางเข้าอ่ะจะลงมาช่วยแต่ก็ไม่ลง
กูปั่นเสร็จแล้วนะกูปั่นเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวกูไปเปิดรอแล้วกันนะถ้าพวกมึงช่วยกันได้
มัน มันน่าจะวนอยู่แถวกู ออกได้มึงออกเลย
ฮะ
ออกได้ออกเลย
ได้
เพื่อนมันเอาแล้วเพื่อนตายแล้วออกเนี่ยปล่อย
เปิดไวกว่านี้
เอือ
มันมาแล้วเว้ยไล่เพื่อนใช่ไหม ไล่เพื่อนแหละดูทรง กูออกกูออกทันไงกูออกได้ไงกูชิวไง เอาไม่ไล่เพื่อนเว้ย Come on เพื่อนตรงนี้เพื่อน เรียบร้อยเอ้าไล่อยู่นี่ว่า bye bye ออกเลยถ้ามันจำเป็น กูอยากตีลังกาออกว่ะ เลยกูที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 เอ้าเหี้ย <laughs> จังหวะออกยังไม่โดนตีเลย
อ๋อ คนเดียวเอ้าเพื่อนไม่รอดเหรอ
ไม่รอดโดนฟันหลังขาด
เหี้ยตอนแรกซองก็ดีอยู่นะ ตอนนี้โดนเลื่อยตายฮะ
จุติเก้าเลยว่ะคนนี้